ผมว่าแตกแตกต่างกันประมาณนึงคือ ที่นู่นอาจจะมีความหลากหลาย มากกว่าครับ เพราะของเราผมว่าของไทยก็อาจจะตามอยู่หรือว่ากลุ่มอาจจะเป็นแบบ กลุ่มที่ค่อนข้างเล็กกว่าเฉพาะกว่า อาจจะเป็นเพราะว่าที่เมลเบิร์นคือมีเขามีแบบ มีโอกาสให้เรา ได้เข้าไปทำอะไรเงี้ยมากกว่าทำให้มีศิลปินเยอะเพราะมีโอกาสเยอะอย่างเช่นมี festival ที่ support ทุกปีเลยหรือว่ามีทุนจาก เมืองต่างๆที่ให้เราเข้าไปทำอย่างเช่นแบบว่าพัฒนาเมืองวาด กล่อง electric box กล่องไฟฟ้าอะไรแบบนี้ครับหรือแบบตามย่านอะไรแบบนี้เขาก็จะมีแบบให้คัดคนเข้าไปทำได้มีอะไรแบบนี้แล้วซึ่งเราเองไม่ใช่คนที่นั่นก็ยังแบบว่าสามารถจอยได้สมมติ submit งานไปคือเขาก็จะดูที่เนื้องานของเราทำให้พอมันมีโอกาสมากขึ้น คนศิลปินก็ก็เพิ่มมากขึ้นด้วยเพื่อเพราะว่ามัน support กันแล้วกันเนาะจนแบบว่าบางทีก็ มีทัวร์สำหรับดู street art ในเมืองอะไรเงี้ยก็ก็มีคือมันทุกอย่าง เขาส่งเสริมซึ่งกันและกันทำให้ตัวศิลปะแบบนี้มันพัฒนาขึ้นไปด้วยครับเพราะศิลปินไทยทางไทยมันเหมือนกับเราต้องสู้ด้วยตัวเองแบบใช้พลังงานเยอะมากเหมือนทุกอย่างมันดิ้นรนด้วยตัวเองเลยเงี้ยแต่คืออันนั้นบางทีเขาจะแบบมี budget มาให้แล้วเราก็ไปทำแล้วก็อาจจะไม่ต้องมากังวลว่าเดือนนี้เราจะมีเงินมาจ่ายค่านู่นค่านี่ไหมเพราะว่าเราเขาก็มีเงิน support ทำให้เราแบบโฟกัสแค่งานศิลปะได้อะไรแบบนี้ครับมันก็จะช่วยให้เราแบบสะดวกขึ้นในการทำงาน ด้วย น่าจะเป็นอะไรที่แบบ เป็นที่รู้จักหรือว่าฮิตกันอยู่แล้วครับสิ่งของที่ทั่วไปที่คนรู้จักในชีวิตประจำวันอาจจะเป็น ตัวแบรนด์ตัวสินค้าตัว นักร้องดาราหรือว่า การ์ตูนก็ได้ครับที่แบบว่าพอเราพูดถึงแล้วทุกคนก็อ๋อคืออันนี้อย่างเช่นแบบโคคาโคล่าเช่นมิกกี้เมาส์ อะไรแบบนี้ครับที่มันเป็นป๊อปแล้ว อยู่ในชีวิตประจำวันรอบๆตัวเราแล้วคนก็รู้จัก แล้วก็เอามาทำเป็นงานศิลปะ คือ ค่อนข้างต่างผม ทำ โซโล่มาแล้วสองครั้งอันนี้เป็นครั้งที่สามเนาะแล้วก็ครั้งแรกเนี่ยมันจะเป็นเป็นการเหมือนแบบ Introduce ตัว character Fingy ครับ ตอนนั้นมันก็จะเป็นการเหมือนเราโฟกัสที่ character ว่าสามารถเอาไปพลิกแพลงหรือเล่นอะไรได้บ้างในในแบบต่างๆ ใน character ต่างๆแล้วก็ครั้งที่สองเนี่ยมันจะเริ่มเป็นการเล่าเรื่องเข้ามาเหมือนเป็น balance ระหว่างตัว character design เนาะกับตัวเรื่องก็ยังยังกึ่งๆแบบว่าเออเริ่มเริ่มมีเรื่องมีอะไรเข้ามาแล้วเพราะเราเหมือนแบบ character อันนี้คนคนรู้จักแล้ว มันก็จะมีความกลางๆสองอย่างเท่ากัน ส่วนครั้งนี้เราจะไม่ค่อยได้ครั้งล่าสุดที่กำลังจะเกิดเนี่ยเราจะไม่ได้มา มาคิดมากในตรงที่ว่า character เราจะดีไซน์อะไรยังไงมันเหมือนแบบ เราทำตรงนี้มันแบบชินแล้วอ่ะเราก็จะมีเวลาไปโฟกัสในตัวเนื้อหามากขึ้นทำให้เราได้พูด มุมมองอะไรที่เราอยากจะสื่อมากขึ้นทำให้ครั้งนี้มันเหมือนแบบ มันมีความโตขึ้นในเรื่องของเนื้อหาด้วยไม่ใช่แค่ส่วนตัวที่แบบดีไซน์อะไรออกมาน่ารักแล้วมันจบแค่ตรงนั้นนะแต่ว่าเราเอาไอ้ตัวเนี้ยตัว character เนี้ยมาเป็นสื่อกลางในการเล่าสิ่งที่เราอยากจะนำเสนอออกไปครับผมว่ามันก็จะ สามารถคนดูก็จะแบบลงลึกได้มากกว่าที่ผ่านๆมาด้วยในเรื่องเนื้อหาไม่ไม่ใช่แค่ character design ก็ฝากทุกคนมาดูนิทรรศการของผม ที่ River ด้วยนะครับ